คนขับรถพ่วงบุกเข้าร้านปะยางฉกเงินสดและทองไปได้เกือบ สามแสน บาท ทางร้านติดตามบันทึกภาพทะเบียนและรถได้เข้าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมได้พร้อมของกลางอยู่ครบ เมื่อเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงได้รับแจ้งจากนางมันธนานาบงอายุ สี่สิบสี่ ปีว่ามีคนขับรถพ่วงบรรทุกเข้าไปขโมยเงินและทองรูปพรรณในร้านปะยางบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกทับหนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีซึ่งทางเจ้าของร้านได้ติดตามรถคันดังกล่าวและได้มีการบันทึกภาพจดหมายเลขทะเบียนยี่ห้อรถไว้จากนั้นนะครับได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นรถพ่วงพ่วงยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์หกเจ็ด จังหวัดแพร่หน้ารถระบุชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดชัดเจนจากการติดตามพบว่ารถพ่วงคันดังกล่าวมาจอดอยู่ห่างจากร้านปะยางไปประมาณ สามสิบ เมตรจึงได้เข้าตรวจสอบควบคุมตัวคนขับรถพ่วงทราบชื่อว่านายสุชาติวังทองอายุ สามสิบสอง ปีซึ่งตรวจสอบพบว่าของกลางที่ขโมยมาซุกซ่อนในยางระหว่างตัวรถและลูกพ่วงทุกอย่างครบนะครับตามที่ของหายไปรวมทั้งผู้ต้องหาได้ให้การรับคำสารภาพว่าตนขโมยของดังกล่าวมาจริงโดยนางมันธนานาบงอายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าของร้านได้เปิดเผยว่าในช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับได้มีรถพ่วงคันดังกล่าวมาจอดหน้าร้านลักษณะจะเข้ามาปะยางแต่คนร้ายก็ไม่ได้เรียกหรือโทรกลับได้ย่องเข้ามาในบ้านงัดห้องนอนซึ่งเป็นช่วงที่ตนออกมาจากห้องน้ำเห็นมีคนร้ายก็เรียกสามีให้ตื่นตรวจสอบพบว่าเงินทองที่ซ่อนไว้หายไปจึงวิ่งออกมาดูเห็นรถพ่วงจอดอยู่ห่างจากร้านประมาณ สามสิบ เมตรแล้วขับออกไปทางตนนะครับได้ขับรถตามแล้วก็จดหมายเลขทะเบียนถ่ายภาพไว้ก่อนที่จะย้อนกลับมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามหาสำหรับทรัพย์สินที่ขโมยไปนะครับมีสร้อยคอทองคำหนัก หก บาทเศษแหวนทองพระเลี่ยมทองและก็เงินสดที่นายสุชาติได้ไปมูลค่าเกือบ สามแสน บาทซึ่งนายสุชาติได้ให้การว่าตนได้บรรทุกแร่มาจากจังหวัดแพร่จะไปส่งที่จังหวัดสระบุรีโดยเคยจอดรถร้านปะยางเห็นเจ้าของร้านใส่ทองเยอะแล้วก็เปิดร้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจึงได้จอดรถเพื่อเช็คลมยางเห็นว่าดึกเจ้าของร้านคงหลับสนิทจึงได้ย่องแอบเข้าไปขโมยเงินทองออกมาแล้วก็มาถูกรวบตัวได้พร้อมของกลางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้แจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและยังตรวจสอบพบฉี่สีม่วงจึงได้แจ้งข้อหาขับเสพเพิ่มอีกกระทงหนึ่งครับ